ราะฉะนั้นแส้แสงเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีในการฟาร์มสามหัวตัวหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับโถงฮีโร่ประจำเดือนมีนาคม ซึ่งถูกประกาศออกมาแล้วเป็นอสูรธาตุแสงหรือว่าที่เราเรียกกันว่าแส้แสงนั่นเองนะอ่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเนี่ยเปิดได้มานานแล้ว แล้วก็เอาตัวมันเนี่ยไปใช้งานจริงๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็น Monster Idea ของตัวแส้แสงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะมาดูกันสำหรับตัว Monster เนี่ยเป็นสี่ดาวแท้ธาตุแสงเป็น monster สายโจมตีนะครับ เมื่อ awake เรียบร้อยแล้วทำเลเวล สี่สิบ แล้ว ก็ชื่อว่าปังมี base stat พื้นฐานดังนี้นะครับ ก็จะมี เอช พี เก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า มีพลังโจมตี เจ็ดร้อยสามสิบหก มีพลังป้องกันเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบสอง แล้วก็มี speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองอ่ะทีนี้มาดู skill กัน สำหรับ skill เนี่ย skill แรกคือ skill swing อันนี้ก็จะเหมือนแส้ทั้ง ห้าธาตุนะครับเป็นการโจมตีด้วยแส้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดความเร็วการโจมตีของศัตรูลง สอง turn แล้วก็ความเสียหายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามความเร็วในการโจมตีก็หมายความว่ายิ่งเร็วก็ยิ่งแรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น skill นี้เนี่ยเมื่ออัพเต็มปุ๊บโอกาสติดลด speed เนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะอ่ะมาดูที่ skill สองกันสำหรับ skill สอง Burning Swing เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวแส้ไฟนะครับเป็นการโจมตีด้วยแส้หนึ่งครั้งสร้างความเสียหายต่อเนื่องหรือว่าพิษเนี่ยเป็นเวลาสามตา ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นตามความเร็วในการโจมตีของคุณ นั่นก็หมายความว่าตัว skill นี้เนี่ยก็จะยิ่งเร็วยิ่งแรงเหมือนกับ skill หนึ่งนะครับสำหรับ skill นี้มี cooldown ทั้งหมดสี่ตา เมื่ออัพเต็มก็จะเหลือสามตานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาดู skill ที่สามคือ skill Cool Whip เป็น skill passive นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูทีละท่อนกันนะฮะท่อนแรกคือการยืดเวลาเอฟเฟกต์ลดพลังที่ติดอยู่บนตัวศัตรูหนึ่ง turn หมายความว่าเมื่อเอาแส้แสงวิ่งออกไปตีปุ๊บระยะเวลา debuff ที่อยู่บนหัวจะเพิ่มขึ้นทันทีหนึ่ง turn อย่างเช่นเราไปตีเป้าหมายที่มีเกราะแตกอยู่สอง turn อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นสาม turn แล้วก็ท่อนที่สองก็คือและลดระยะเวลาของเอฟเฟกต์เพิ่มพลังลงหนึ่ง turn อ่าสำหรับท่อนที่สองเนี่ยเป็นการลดระยะเวลาดีระยะเวลาของ buff นะฮะอย่างเช่นเราไปตีเป้าหมายที่มี buff ปีกหรือว่า buff immunity เนี่ยอยู่หนึ่ง turn ใช่ไหมเอาแส้แสงไปตีปุ๊บมันลดเวลา buff ลงไอตัว immunity หรือว่า buff ปีกมันก็จะหายไปเลยเพราะว่ามันถูกลดเวลา buff นั่นเองนะฮะแล้วก็ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ย มี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่านี่เป็นความสามารถของ skill Passive นะฮะ สำหรับ Skill Leader สุดท้ายนะ Skill Leader เพิ่มอัตราการ Critical ให้กับพรรคพวก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สามารถใช้ได้ทุกที่เลยเป็น Leader แบบ All Around นะครับอ่าทีนี้มาดูโบนัสการ Awake สำหรับโบนัสการ Awake เนี่ยก็เหมาะกับตัวปังอยู่แล้วนะ เพราะว่าตัวตัวนี้เนี่ยมันก็ ก็ต้องใช้ค่าแม่นยำนิดนึงแหละก็ Awake ปุ๊บได้ความแม่นยำหรือว่า Accuracy เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ อ่าทีนี้มาดู rune กันสำหรับ rune เนี่ย ผมเลือกที่จะใส่เป็น rune Violence กับ Prevent นะครับสำหรับช่องที่หนึ่งเนี่ยก็ อ่านี่คือช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่หนึ่งก็เป็นเป็น rune สายโจมตีทั่วไปนะมี Attack มี เอช พี มี Crit Rate มี Crit Damage นะครับสำหรับช่องที่สองผมเลือกใส่เป็น เป็น Speed นะครับ Speed ก็อันนี้ช่องนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าคือผมก็ไม่ได้ใช้มันมากเท่าไหร่อะก็เลย ไม่ได้ทำ rune ให้มันดีมากนะครับ อ่าอันนี้ช่องที่สาม ช่องที่สามก็มี Crit Rate มี มี เอช พี Flat มี เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็มี Speed ด้วยนะครับแล้วก็มีห้อย Crit Damage อยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับช่องที่สี่ผมใส่เป็น rune rune Crit Damage ที่เป็นออฟหลักนะสำหรับออฟรองก็มี speed มีแม่นยำมี crit rate มีต้านทาน ซึ่งช่องนี้เนี่ยเรายังสามารถเปลี่ยนเป็น Attack ให้มันสามารถตีได้แรงขึ้นอีกนะครับอ่าสำหรับช่องที่ห้าเนี่ย ช่องที่ห้าก็ไม่ได้ดีมากหรอกนะมี Attack มี Crit Rate มี Resistance แล้วก็มี เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนช่องที่หกเนี่ยก็ช่องที่หกก็เป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะครับมี Crit Rate มี เอช พี มี Defense ซึ่งช่องนี้เนี่ยเรายังสามารถเปลี่ยนเป็น Speed ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ status โดยรวมเนี่ยก็ออกมาเป็นประมาณนี้ มี เอช พี บวกหลังเนี่ย แปดพันแปดร้อยหกสิบแปด มีพลังโจมตี เก้าร้อยยี่สิบ Defense สองร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ Speed ห้าสิบหก Crit Rate ห้าสิบแปด Crit Damage หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ต้านทาน ห้าสิบ แล้วก็แม่นยำ สี่สิบเก้า ซึ่ง status เพียงเท่านี้โดย rune หลายเม็ดเนี่ยผมไม่ได้ออฟเสริมไม่ได้แปลงค่าอะไรเลย ก็สามารถก็เพียงพอที่เราจะเอาไปใช้ในคอนเทนต์การ พี วี อี ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับ skill ก็มีประมาณนี้ แล้วก็ไอเดียการใส่ rune ก็เป็น Violent Revenge นะครับ โดยการทำ status เนี่ยให้เน้นไปที่ Attack Crit Rate Crit Damage แล้วก็ติดแม่นยำไว้นิดหน่อย ติด Speed ไว้นิดหน่อย แล้วก็ติด เอช พี ไว้พอประมาณก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงาน skill ของปังกันนะครับ ว่ามันจะมีผลอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่ะมาดูกันนะ อ่ะดูกรณีแรกในการที่บนหัวศัตรูเนี่ย มี buff ใช่ไหม อ่ะมี buff ไม่ใช่ buff สิมี debuff อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราเอาแส้แสงออกไปตีไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สอง อ่ะอยากให้เพื่อนๆดูบนหัวของ werewolf น้ำให้ดีนะตอนนี้มีหักดาบอยู่สอง turn มีลด speed อยู่สอง turn ถ้าเราเอาแส้แสงออกไปตีปุ๊บ จากสองกลายเป็นสามทันทีนะครับ อ่าอันนี้คือเงื่อนไขการ อ่าเงื่อนไขการเพิ่มระยะเวลา debuff นะอ่าเดี๋ยวคราวนี้มาดูเงื่อนไขการลดเวลา buff กันบ้างอ่าสำหรับตอนนี้บนหัวของ werewolf น้ำเนี่ย มี กัน cri มีเพิ่ม speed อยู่ใช่ไหมอ่าถ้าเกิดว่าเราเอาแส้แสงออกไปตีปุ๊บจากสองเหลือหนึ่งทันทีนะครับอ่านี้เป็นการทำงานของ passive ของตัวปังนะครับก็เป็นการทำงานประมาณนี้นะครับ โอเคฮะทีนี้มาดูวิธีการเอาปังไปใช้งานกันบ้างสำหรับที่หลักๆที่ผมใช้เลยเนี่ยก็คือ ดัน Awake Fairy ชั้นห้านั่นเองนะครับเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาการฟาร์มดันนี้นะเพราะว่าตัวบอสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสร้างปัญหาให้กับเราเลยนะมีทั้ง มีทั้งล้าง debuff มีทั้ง อมตะสอง turn มี buff ปีกสอง turn อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบ เราฟาร์มได้แบบค่อนข้างปวดหัวเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็ใช้ปังเนี่ยแหละครับเป็นตัวแก้ไอ้บอสตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เนี่ยจะเห็นว่า ตัวมันเองเนี่ยมันสามารถเป็น damage ได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเนี่ยพอ Cowgirl เกราะแตกปุ๊บตีติด cri เนี่ย มันก็จะตายไปเลยหนึ่งตัวนะ เนี่ยยิ่งติด อี เอ็กซ์ ก็ จะทำให้สามารถฟาร์มได้เร็วขึ้นด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ Cowgirl เปิดแล้วก็ตีเข้าไปแล้วก็ตีเข้าไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะฮะ ติด cri ทีสองหมื่นห้าอย่างเงี้ยครับมันตัวมันเป็น damage ได้ด้วยนะฮะ เนี่ยอาจจะเห็นว่าขนาดว่าผมไม่ได้ทำ rune ให้มันดีมากนะมันยังตีแรงเลยนะ โอเคฮะห้องที่สอง เนี่ย Cowgirl เกราะแตกปุ๊บตีติด cri ตายเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราทำ rune ให้มันดีกว่านี้เนี่ยมันก็สามารถตีขึ้นหลักประมาณ สามหมื่น ได้เหมือนกันนะฮะ อ่าเนี่ยพอแฟรี่แสงอมตะให้ตัวเสาใช่ไหม ปังก็สามารถลดระยะเวลา buff ของตัวเสาได้นะจากสอง turn ก็เหลือหนึ่ง turn นะเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตทันเนี่ยก็จะเป็น buff อมตะที่อยู่บนหัวเสานะสามารถลด turn ได้นะ ซึ่งแน่นอนว่าหลักการลดอมตะเนี่ยก็จะเหมือนกับ ห้องบอสเนี่ยแหละครับสำหรับห้องบอสเนี่ยผม ผมก็จะเลือกที่จะตีเสาซ้ายก่อนเพื่อ save นิดหนึ่งนะสำหรับชั้นนี้นะ อ่าเขาเปิดเปิดเกราะปุ๊บก็ทำ damage ได้นะฮะ อ่าจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Cowgirl แสงในการฟาร์มเนี่ยมันสามารถคุมเกจบอสไม่ให้มันใช้อมตะได้อ่ะอย่างเงี้ยพอเสาซ้ายแตกปุ๊บเราได้ตีบอสเนี่ยก็สบายแล้วแต่ถ้าเกิดว่า บอสมันใช้ skill สามเพื่ออมตะกับปีกสอง turn เนี่ย เราก็มีทั้ง Cowgirl แสงทั้งแส้แสงในการช่วย ช่วยลบ buff บนหัวบอสหรือว่าบนหัวเสาออกนะครับก็ประมาณนี้นะอันนี้เป็นสำหรับที่แรกที่ผมเอาตัวแส้แสงเนี่ยไปใช้งานนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าสองนาทีก็จบแล้วบางรอบเนี่ยบางรอบเร็วๆนะหนึ่งนาทีครึ่งก็จบแล้วนะสำหรับทีมนี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งสำหรับอีกที่หนึ่งที่ผมเอาไปใช้เนี่ยก็คือ รอยแยกปัตตภีรอยแยกจู่โจมหรือว่ามังกรสามหัวนั่นเองนะฮะก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับตัวปังหรือว่าแส้แสงเนี่ยมันดีสำหรับ คนที่เริ่มต้นในการฟาร์มดัดมังกรสามหัวก็คือหรือว่าคนที่ยังไม่สามารถพัฒนา rune กับ ไอ ดี เนี่ยให้ไปถึง ทีมที่สามารถลงแบบสามสิบวิได้หรือว่า บี เจ อาร์ ไฟว์ นั่นเองนะครับที่บางคนเนี่ยยังไม่สามารถลงได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแส้แสงเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีในการฟาร์มสามหัวตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการมังกรสามหัวเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาตีค่อนข้างนานใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเรามี เรามีมังกรอ่ะไม่ใช่สิถ้าเกิดว่าเรามีแส้แสงเนี่ยคอยยืดเวลา ยืดระยะเวลา debuff บนหัวมังกรสามหัวเนี่ยก็จะเป็นการการันตีว่า บอสเนี่ยจะไม่หลุด debuff เพื่อให้มันออกมาโจมตีเราได้แรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทีมของเราก็จะ safe ด้วยอ่ะมาดูกันนะครับ อ่ะตอนนี้เรามีเรามี debuff ห้าอย่างแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราแส้แสงจะออกไปตีนะ ปุ๊บเนี่ยพอแส้แสงตีปุ๊บ ระยะเวลา debuff เพิ่มอย่างเงี้ยจะเป็นการการันตีว่า debuff บนหัวบอสเนี่ยมันจะไม่หมดนั่นเองนะฮะ เนี่ยจะเห็นว่าพอ debuff บนหัวบอสเนี่ยมีตลอดเนี่ยกลายเป็นสี่แล้วเห็นป่ะ เนี่ยมันก็จะทำให้ทีมเราเนี่ย safe ต่อ คือมันทำให้ทีมเราเนี่ย safe ทั้งสามคนเลยนะ มันเป็นการการันตีว่า buff debuff บนหัวบอสเนี่ยมันจะไม่หายไปนอกจากที่บอสมันจะกระโดดเท่านั้นนะครับ อ่าปุ๊บทำ debuff ใส่บอสใหม่ แล้วเดี๋ยวแส้แสงก็จะออกไปตีนะฮะ อ่าเนี่ยกลายเป็นสามอีกแล้วเห็นไหมถ้าเกิดว่าบอสโจมตีเรามามันก็จะเหลือสองก็ยังปลอดภัยนะครับจะเห็นว่า debuff บนหัวบอสเนี่ยไม่ไม่หายไปเลยนะตลอดการฟาร์มของเรานะครับ เนี่ยครับก็จบแล้วนะไม่ debuff บนหัวบอสไม่หายไปเลยนะครับ ค่อนข้างการันตีนะถ้าเราถ้าเกิดว่าเรามีแส้แสงในทีมเนี่ย ก็จบไปด้วยเวลาหนึ่งนาทีสามสิบห้าวินาทีนั่นเองนะครับได้เรนโบว์มอนมา โอเคก็หวังว่า Monster Idea ของตัวปังเนี่ยจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ กำลังจะหาทีมฟาร์ม ทีมฟาร์มดัน fairy ใช่ไหมดัน Awake สอง fairy กับดันมังกรสามหัวแบบช้านะครับก็แส้แสงเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับโอเคก็ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์นะแล้วก็อย่าลืมถ้าชอบผลงานก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากติดตามช anel YouTube ของผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะได้ไม่พลาด Monster Idea ดีๆแบบนี้ต่อไปก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ